เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณเสื้อสวยๆค่ะแอดมินเอจาก
สวยจริงๆครับ
Sport House Thailand นะคะ ถ้าหากใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ Sport House Thailand ได้เลยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกกันค่ะ และก็ประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานนี้
ขอเริ่มมาที่ Brooklyn Nets นะครับรับการมาเยือนของ Sacramento Kings ในเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นเกมเปิดตัวของ Seth Curry และก็ Andre Drummond นะครับเท่านั้นยังไม่พอพวกเขายังได้การกลับมาลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับของ LaMarcus Aldridge หลังจากที่เบรกไปหลายเกมนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้าย เมื่อวานก็เลยทำให้เกมของ Brooklyn Nets เนี่ยไหลลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ Seth Curry เนี่ยแสดงให้ทุกคนเห็นเลยว่าการยิงของเขายังคงเฉียบคมครับถือว่าเป็นตัวยิงที่ได้รับการยอมรับในปัจจุบันอย่างแท้จริงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 2 หรือว่า 3 คะแนนทำให้เกมของ Brooklyn Nets เนี่ยเหนือกว่า Sacramento Kings อย่างเห็นได้ชัดเลย การถ่ายเทบอลต่างๆนะครับ ball movement เนี่ยดีเหลือเกิน เมื่อวานเซธเคอรีเนี่ยกดไปถึง 23 แต้มนะครับเป็นการเปิดตัวกับทีมใหม่ได้อย่างสวยงามเหลือเกิน และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้ หยุดการพ่ายแพ้ไว้ที่ 11 เกมติดเท่านั้นครับฝันร้ายที่เคยผ่านมา และเพื่อนๆลองดูนะครับในเกมเมื่อวานเนี่ย Brooklyn Nets เนี่ยกดให้ Sacramento Kings มีเพียง 85 แต้มเท่านั้น ก็เลยกลายเป็นเกมที่ 25 ติดต่อกันแล้วนะครับที่พวกเขาสามารถเอาชนะได้ ถ้าเกิดสมมุติว่ากดให้คู่แข่งเนี่ยมีแต้มไม่ถึง100ได้ นี่คือสถิติของทีมเลยนะครับ 25 เกมติดต่อกัน ถ้าเกิดสามารถมีเกมรับแบบนี้นะครับไม่ให้คู่แข่งถึง 100 ได้เนี่ยโอ้โหทีมของพวกเขาน่ากลัวเหลือเกิน เท่านั้นยังไม่พอนะครับเราเห็นบรรยากาศดีๆเหลือเกินนะครับในสนามไม่ว่าจะเป็นบรรดาแฟนๆหรือว่าจะเป็นม้านั่งสำรองของทีมพวกเขาเอง เราเห็นเควินดูแรนต์นะครับนั่งอยู่กับเบนซิมมอนส์เราเห็นการพูดคุยของทีม เดินเข้าสู่ห้องพักนักกีฬาด้วยรอยยิ้ม นี่ถือว่าเป็นการเดินหน้าใหม่นะครับเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเข้ามาครับเชื่อว่าสิ่งดีๆน่าจะเกิดขึ้นกับทีม Brooklyn Nets ในอนาคตค่อนข้างแน่ หลายต่อหลายคนถามเข้ามานะครับว่าเมื่อไหร่เบนเทนจะสามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับต้องรอทางสตีฟเนชนะครับเขาบอกว่าตัวของเบนเทนเนี่ยไม่ได้ทำการแข่งขัน
ค่ะ
NBA มานานมากๆแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเรียกความฟิตสักนิดหนึ่งถ้าเกิดสตีฟเนชเนี่ยเห็นว่าตัวของเบนเทนเนี่ยสามารถพร้อมลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ เราได้เห็นเขาแน่นอนครับและเพื่อนๆลองดูการเล่นแบบนี้นะครับลองจินตนาการดูนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีเควินดูแรนต์เบนซิมมอนส์เซธเคอรีอะไรแบบนี้อยู่ในทีมเดียวกันเล่นร่วมกันแบบนี้ก็ยังถือว่าทางบรุกลินเนสเนี่ยมีลุ้นนะครับและเพื่อนๆอย่าลืม
ค่ะ
kyrie irving อีกหนึ่งคน นี่คือความสนุกเหลือเกินครับในฤดูกาลที่เหลืออยู่ของพวกเขามารอติดตามชมกันดีกว่าครับ
เราไปต่อกันที่ 2 ทีมค่ะ ที่แย่งพื้นที่ Play In กันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ นั่นก็คือ New Orleans Pelicans กับ Portland Trail Blazers ค่ะ เริ่มกันที่ New Orleans Pelicans กันก่อนเลยค่ะ เมื่อวานนะคะ รับการมาเยือนของ Toronto Raptors พวกเขาได้เกมที่ยอดเยี่ยมค่ะของ CJ McCollum ที่เพิ่งเทรดเข้ามานะคะทำให้เอาชนะ Toronto Raptors ไปได้ง่ายกว่าที่คิด ในขณะที่ Portland Trail Blazers ค่ะทีมเก่าของ CJ McCollum เมื่อวานนี้นะคะ บุกไปเยือน Milwaukee Bucks ที่ไม่มียานิสอันเทโตคุมโปค่ะเบรกไปนะคะเพื่อพักข้อเท้าค่ะ พวกเขาได้เกมอันยอดเยี่ยมของแอนโทนีไซมอนค่ะกดไปถึง 31 แต้มทำให้ Portland Trail Blazers สามารถคว้าชัยชนะจาก Milwaukee Bucks ไปได้ ถือเป็นชัยชนะครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ปี 2018 ค่ะ และตอนนี้ค่ะ Portland Trail Blazers ก็ชนะ 3 เกมติดต่อกันทำให้กลับมาอยู่ในพื้นที่ Play In อีกครั้งแอนโทนีไซมอนเนี่ย 3 เกมหลังสุดเนี่ยโอ้โหมีผลงานที่ร้อนแรงมากเลยนะคะ
จริง
มีค่าเฉลี่ยระดับ 30 แต้มเลยค่ะ ยิง 3 คะแนนลงไปถึง 18 ลูกเฉลี่ยเกมละ 6 ลูกเลยค่ะ โอ้โห ร้อนแรงเหลือเกิน
พอพูดถึงความร้อนแรงนะครับ เราไปดูความโดดเด่นของ rookie ทีเด็ดทั้ง 2 คนนะครับของ OKC Thunder เมื่อวานเดินทางไปเยือน new york นิกส์ในสนาม Madison Square Garden ครั้งแรกของพวกเขาในชีวิตเลยนะครับ
อือหือ
ขอเริ่มกันที่ rookie คนแรกนะครับ draft อันดับที่ 18 ของ OKC ครับเทรแมนเมื่อวานเนี่ยกดไปถึง 30 แต้มนะครับมากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเลยครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนทุกอย่างเนี่ยมันเป็นใจไปหมดเลยยิงยังไงก็ลงครับนี่คือเทรแมนของ OKC Thunder และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือ draft อันดับ 6 ของพวกเขาครับ rookie ทีเด็ดอย่างจอชกิดดี้เมื่อวานเนี่ยเจ้าตัวกดไปถึง 28 แต้มนะครับเป็นการทำ triple double ด้วย
อือหือ
การทำ 28 แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวจอชกิดดี้เองด้วยเช่นเดียวกัน พอ 2 คนนี้ร้อนแรงครับโอ้โหต่อสู้ยื้อกับ new york นิกส์ไปจนถึงช่วงต่อเวลา ขนาดจูเลียสแรนโดเนี่ยทำ triple double นะครับ new york นิกส์ยังไม่รอดเลยทั้งที่เมื่อวาน OKC ก็ไม่มีเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ไม่มีรูดอสด้วยนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมเหลือเกินของ rookie ทั้ง 2 คน แต่สิ่งที่อยากจะพูดเพิ่มเติมนะครับนั่นคือผลงานการเล่นของจอชกิดดี้เมื่อวานเขาทำ
อือ
triple double นะครับก็เลยสร้างสถิติส่วนตัวมากมายเลยครับทางบ้านเขาจะเรียกว่า milestone ขอเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับเขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถทำ
อือ
triple double ระดับ 20 แต้มได้ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งทำลายสถิติของลาเมโลบอลนะครับเป็นอายุน้อยที่สุดนะครับที่สามารถทำ triple double ได้ เท่านั้นยังไม่พอครับการไปเยือน Madison Square Garden เมื่อวานเนี่ยทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์เรียกว่าเป็น teenager เลยก็ว่าได้ยังไม่ถึง 20 ปีเต็มเลย
อืม
แต่สามารถทำ triple double ในสนาม Madison Square Garden ได้ครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กว่าจะ 20 ปีเต็มเนี่ยก็ช่วงเดือนตุลาคมเลยนะครับสำหรับจอชกิดดี้เมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นการมาเยือนสนาม
อืม
Madison Square Garden ครั้งแรกในชีวิตของจอชกิดดี้นะครับแล้วทำให้เขากลายเป็นคนที่ 4 ในประวัติศาสตร์ครับยามที่มาเยือนครั้งแรก แล้วสามารถทำ triple double ได้แบบนี้ ตัวของเขาหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์เลยนะครับเขาบอกว่าตลอดชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตามผ่านทีวีไม่ว่าจะฟังใครก็แล้วแต่นะครับพูดถึงสนาม
อืม
Madison Square Garden บรรยากาศต่างๆ บรรดาแฟนๆที่อินกับเกมเหลือเกินเนี่ยแต่พอเขามาสัมผัสบรรยากาศจริงๆในสนามเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เคยได้ยินมาตั้งแต่ที่เขาก่อนเข้ามาสู่
อืม
NBA เนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับประสบการณ์ในเกมการแข่งขันเมื่อวานครับถือว่าเป็นค่ำคืนที่สุดยอดมากๆนะครับของ2 rookie ทีเด็ดของ OKC ครับแสดงความยินดีกับพวกเขาทั้ง2คนนะครับเป็นค่ำคืนที่น่าจดจำเหลือเกินในชีวิตการเล่น
อืม
NBA ของตัวทั้งคู่เองครับ
เราไปต่อกันที่ Milwaukee Bucks กันซะหน่อยค่ะ ล่าสุดเนี่ยพวกเขาเตรียมเซ็นสัญญาเอาตัวดิอังเดรเมมบี้นะคะ ที่ทาง Brooklyn Nets waive สัญญาปล่อยตัวเป็น free agent เพื่อเปิดพื้นที่ค่ะ ในการเทรดเอาตัวเบนซิมมอนส์เซธเคอรีแล้วก็อังเดรดรามอนเข้ามาร่วมทีม การที่ Milwaukee Bucks เนี่ยนะคะได้ตัวเดอังเดรเมมบี้ค่ะถือว่าเป็นการเสริมกำลังทัพที่ดีเลยนะคะเนี่ยเนื่องจากทาง
เห็นด้วย
Milwaukee Bucks ค่ะได้เทรดตัวดอนเต้ดิวิชันโซไปนะคะและตอนนี้ค่ะแพทคอนตันเนี่ยก็มีอาการเจ็บที่บริเวณมือค่ะต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็ต้องพักอีกเป็นเดือนเลยในขณะที่จอชฮิลเนี่ยก็เจ็บอย่างต่อเนื่องเดอังเดรเมมบี้ค่ะตอนที่เขาอยู่กับ Brooklyn Nets เนี่ยก็ถือว่ามีผลงานที่โอเคเลยนะคะในบทบาทสำรองเนี่ยถือว่าทำได้ดีค่ะทั้งตัวเขาเองแล้วก็ทีม Milwaukee Bucks ค่ะน่าจะจัดการเรื่องเอกสารทั้งหมดเสร็จสิ้นภายในวัน2วันนี้แหละค่ะ
พอพูดถึง Brooklyn Nets นะครับเราได้เห็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งแรกของเบนซิมมอนส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและยังได้เห็นการถ่ายภาพในยูนิฟอร์มของ Brooklyn Nets ครั้งแรกด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเบนเทนถือกำเนิดอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับในช่วงการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับสื่อเนี่ยเขาก็ถามถึงนะครับว่าตัวของเบนซิมมอนส์เนี่ยน่าจะได้รับรู้นะครับว่าแฟนๆเนี่ยเขาก็คิดว่าตัวของเบนซิมมอนส์เนี่ยมีการโกหกเกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจตัวของเบนซิมมอนส์เขาก็ได้ตอบนะครับในจุดนี้ว่าเขาอยากจะให้แฟนๆเหล่านั้นที่คิดแบบนั้นกับเขาเนี่ยยินดีกับเขามากกว่าที่ได้เห็นรอยยิ้มของเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาผ่านช่วงเวลาแย่ๆมามากมายเลยนะครับและพอสื่อถามต่อไปครับเกี่ยวกับการจากมาของ Sixers เนี่ยเขาได้มีการพูดคุยกับใครบ้างตัวของเบนซิมมอนส์ก็พูดตรงๆนะครับว่ามีการพูดคุยกับเจ้าของทีมด็อกริเวอร์รวมไปถึงโทไบอัสแฮร์ริสและทั้ง3คนนั้นเนี่ยก็ happy แล้วก็ยินดีกับการเดินหน้าใหม่ของเขานะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเน้นเลยนะครับว่าไม่ได้มีการพูดคุยกับโจเอล เอมบีครับและในจุดนี้ก็ไม่ได้มีการพูดถึงดาเรลมอรีประธานของทีมแต่อย่างใดนั่นหมายความว่าลึกๆแล้วเนี่ยดูเหมือนด็อกริเวอร์กับตัวของเบนซิมมอนส์เนี่ยน่าจะเคลียร์ใจกันได้แต่ในส่วนของโจเอล เอมบีเนี่ยน่าจะมีอะไรกินใจกับตัวเบนซิมมอนส์แน่นอนแล้วล่ะครับในส่วนของประธานทีมอย่างดาเรลมอรีอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับไม่อยากจะคุยด้วยแน่นอนในจุดนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องอดีตแล้วครับตอนนี้เนี่ยก็เดินหน้ากันต่อไปครับส่วนตัวแอดมินอยากจะบอกเพื่อนๆแฟนบาสนะครับว่าอย่าไปสงสัยอย่าไปข้องใจอะไรเกี่ยวกับปัญหาสภาพจิตใจของเบนซิมมอนส์เลยครับเมื่อเขาพูดว่าตัวของเขาเนี่ยมีปัญหานะครับเราก็ต้องเคารพการพูดของเขานะครับเพราะว่าเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยไม่เกิดขึ้นกับใครเนี่ยไม่มีวันรู้หรอกครับแล้วก็ไม่มีวันเข้าใจจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆนะครับแล้วก็เห็นด้วยกับเบนเทนที่เขาบอกว่าพวกเราแฟนบาสเนี่ยควรจะ happy แล้วก็ยินดีกับตัวเขาครับไม่ต่างกับ James Harden นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับแล้วก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มของ Philadelphia 76ers อย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันแล้วสื่อก็ถามคำถามได้ดีเช่นเดียวกันนะครับว่าการจากมาครั้งนี้ของ James Harden เนี่ยมีการพูดคุยมีความรู้สึกยังไงครับแล้วก็เรื่องของ kyrie irving ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมีผลอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่าตัวของ James Harden เขาก็ตอบได้ค่อนข้างโอเคนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนของ kyrie irving เนี่ยยังไงก็กระทบกับทีมแน่นอนแต่สำหรับตัวเขาเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้มีอะไรมากมายครับเขายังมีความสัมพันธ์ที่ดียังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับกับ kyrie irving แต่การเดินหน้าครั้งนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจของเขาครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ตอนที่เขาอยู่กับ Houston Rockets แล้วจากมาเนี่ย ฟิลาเดลเฟีย 76ers เนี่ยถือว่าเป็น choice แรกของตัวเขาเลยนะครับที่เขาต้องการจะมาร่วมทีมแต่มันไม่เกิดขึ้น และเมื่อสื่อถามต่อไปครับเกี่ยวกับความมั่นใจว่ายามที่มาเล่นกับโจเอล เอมบีดแบบนี้เนี่ยเขามีโอกาสในการคว้าแชมป์หรือเปล่า และเขามั่นใจแค่ไหนในการคว้าแชมป์ James Harden ตอบสั้นๆครับว่า Hell yeah แบบประมาณว่าแน่นอนมันต้องแบบนั้นสิ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตอนที่เขาอยู่กับ Brooklyn Nets เนี่ยเมื่อสื่อถามครับว่ายามที่ 3 คนได้เล่นร่วมกันเนี่ยเขารู้สึกยังไง James Harden ก็ได้ตอบว่า scary out แล้วก็หายไปแบบนี้ครับตอนนี้มาใหม่แล้วครับ Hell yeah นี่ครับนี่คือสิ่งที่ตัวของ
ค่ะ
James Harden เขาให้สัมภาษณ์นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยนะครับหลังจากที่ได้ฟัง James Harden ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับไม่รู้ว่าแอดมินตูนจะคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับว่ารู้สึกเหมือน Brooklyn Nets เนี่ยเป็นแค่ทางผ่านเป็นที่พักใจเท่านั้นเองเพียง 392 วัน ก่อนที่จะได้มาร่วมงานกับประธานทีมที่รักของเขาเนี่ยนะครับดาเรลมอรีเนี่ยนี่คือสิ่งที่แวบหนึ่งคิดเนี่ยเพราะว่าไปอยู่แค่
อืมค่ะ ค่ะ
392 วันแล้วก็มาให้สัมภาษณ์บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Sixers คือ choice แรกของเขาเลย
ค่ะ
น่าเสียดายแทน Brooklyn Nets จริงๆนะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าผู้บริหารหรือว่าจะเป็นบรรดานักกีฬาเองในแวดวงเดียวกันเนี่ยเขากลับรู้สึกสบายใจนะครับแม้ว่าทางตอนนี้เนี่ยการเทรดที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ทีม
อือฮึ
Sixers และก็ทางทีม Brooklyn Nets เนี่ยแข็งแกร่งลงตัวแล้วก็ดูดีมากๆเลยเนี่ยนะครับแต่เขาก็ยังกังวลน้อยกว่าการที่ 3 คนครับ Big Three ไม่ว่าจะเป็น James Harden kyrie irving Kevin Durant อยู่ร่วมกัน ถ้าเกิดทั้ง 3 คนนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นร่วมกันยาวๆต่อเนื่องยาวๆเนี่ยพวกเขาทั้งหมดทั้งลีกเนี่ยไม่รู้ว่าจะรับมือกับ 3 คนนี้ยังไงจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่น่าเสียดายเหลือเกินที่แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยมีโอกาสได้เห็น
อืม
3 คนนี้ได้เล่นร่วมกันเพียงแค่ 16 เกมเท่านั้นเอง สถิติก็คือชนะ 13 แพ้แค่ 3 นี่คือ Big Three ในประวัติศาสตร์นะครับแต่น่าเสียดายเหลือเกินที่มันเกิดขึ้นแค่ 16 เกม ดังนั้นครับเมื่อ Big Three ในประวัติศาสตร์พังลงไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้แต่ภาวนานะครับณเวลานี้ในฐานะแฟนบาสคนหนึ่งเนี่ยนี่คือให้ทั้ง
อือฮึ
2 ทีมนี้ครับ Brooklyn Nets กับ Sixers เนี่ยเจอกันใน Playoff สักหน่อย ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราสักหน่อย
นั่นน่ะสิคะ <laughs>
ไหนๆก็ไม่มีโอกาสได้เห็น Big Three ในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็มาเจอกันในเกมเดียวกันเนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่ภาวนาณเวลานี้นะครับแล้วเพื่อนๆคิดยังไงล่ะครับ
อะฮะ โอ้โหสำหรับตูนเนี่ยคิดว่าคงจะสู้กันมันน่าดูเลยนะคะทั้งรักทั้งแค้นกันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ค่ะอย่าลืม
มันแน่ครับ
subscribe นะคะที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี้เลยค่ะแล้วก็ถ้าใคร subscribe แล้วอย่าลืมเช็คนะคะว่ากดกระดิ่งหรือยังจะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเราค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ